ครับกราบสวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะครับกราบสวัสดีแม่ๆ FC นะครับวันนี้ทีมงานไม่ออกผู้ไม่ชัดนะครับก็จะพาแม่ๆนะครับไปดู พ่อใหญ่ทองคำนะครับตอนนี้กำลังตกมันใหญ่เลยนะครับแม่ๆครับไปชมกันเลยนะครับแม่ๆครับไป นี่นะครับตอนนี้กำลังเดินไปดูอาการของพ่อใหญ่ทองคำแล้วนะครับแม่ๆครับ โอ้โหมาแล้วนะครับโอ้โหตาหน้ารอเลยนะครับแม่ๆดูนะครับ โอ้โหนี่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  ดูนะครับ ดูอาการของพ่อใหญ่นะครับแม่ๆครับ โอ้ตาหน้าใสอย่าเดียวนะครับแม่ๆครับดูนะครับ ดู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  โอ้โห กำลังตบมานะครับตบมาได้3 วันแล้วนะครับแม่ๆครับ พ่อใหญ่ของเรานะครับ นี่ อุ้ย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  โอ้โห นี่นะครับ อาการของพ่อใหญ่นะครับแม่ๆนาทีระทึกนะครับ โอ้ไม่ธรรมดานะครับ พ่อใหญ่ว่า ถ้ากล้าก็เข้ามาเลยพ่อใหญ่บอกนะครับแม่ๆดูนะครับมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ แค่มาดูอาการพ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่ อย่าทำอะไรกันเลย มาเช็คดูอาการของพ่อใหญ่นะครับแม่ๆครับ ดูนะครับ ดูนะครับอาจารย์โต้เข้าไปเช็คดูอาการนะครับแม่ๆแต่ว่าในระหว่างที่เราเข้าไปดูนะครับเราต้องดูโซ่ด้วยนะครับแม่ๆครับ ว่าโซ่มาถึงไหนนะครับ โอ้ ไม่นิ่งเหมือนพ่อดัมโบ้เลยนะครับพ่อดัมโบ้นี่ <laughs> ตบมานี่เข้าได้นะครับอันนี้นี่ ตบมานี่กระโดดใส่เลยนะครับแม่ๆครับ ดูนะครับโอ้โห หูนี่ ก้าวออกมาแล้วนะครับแม่ๆดู โอ้
อายุป่านนี้น่าจะเกษียณได้แล้วพ่อใหญ่เนี่ย ออกลิงแล้วเนี่ย ไม่ป่าเลย
ดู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  <laughs> นี่เตรียมท่าแล้วนะครับแม่ๆเตรียมท่าแล้วนะครับ เตรียมท่าแล้วนะครับ
ตกลงแล้ว
มันเช็ดอาการพ่อใหญ่นะครับแม่ๆเพราะว่าเราต้องดู ตรวจสอบด้วยนะครับแม่ๆว่า
โซ่นะครับผม
ดูโซ่ด้วยนะครับ
โซ่ ยาวด้วย
โซ่ก็ยาวด้วยนะครับ เราก็ต้องตรวจสอบนะครับ ตอนนี้ พี่ต้นนะครับพี่ต้นอาจารย์เคมของเรานะครับกำลังตรวจสอบนะครับแม่ๆดูนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราก็ต้องอยู่ห่างๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ดูโซ่ด้วยนะครับ ว่าโซ่มาถึงไหนอะไรประมาณนั้นนะครับแม่ๆดูพ่อใหญ่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ มาดูนะครับแม่ๆ
ผู้ใด
มาดูนะครับนี่ พ่อใหญ่ของเรานะครับ ยิ่งอายุเยอะขึ้นนะครับแม่ๆยิ่งเก่านะครับพ่อใหญ่ของเรานะครับ ดูนะครับโอ้โหมาแล้วนะครับ
ปีนี้สองครั้งแล้วเนาะ
ใช่
สองครั้งแล้วนี่แต่ครั้งนี้นี่หนักกว่าเดิมนี่
ใช่
งวดที่แล้วออกทัวร์นี่ก็ ไหลนิด
อันนี้
ๆโซ่พ่อใหญ่เอ้ยดูโซ่น้อย
อยู่ใกล้ตัวเมียไม่ได้นะครับ ถ้าอยู่ใกล้ตัวเมียเมื่อไหร่นะครับแม่ๆครับ อาการนี่ตบมานี่มาเลยนะครับ พ่อใหญ่นะครับ วันนั้น วันที่ไป ร่วมงานของผู้ใหญ่เหมานะครับ ช้างตัวเมียไปด้วยนะครับ ไปด้วยแล้วก็พ่อใหญ่ เริ่มมีอาการนะครับ วันนั้นนะครับ เริ่มมี อาการแล้วก็เราก็เลยต้อง เอาพ่อใหญ่นะครับออกห่างๆจากเพื่อนๆนะครับ นู่นอุ้ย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 
เห็นไหมเขาเต้นไกลเลย
นี่ไกลพี่
เต้นทีเดียวนี่มานี่แล้วนี่
นี่ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับแม่ๆครับ
กลับดีกว่าเรา ตัวโซ่ขาดว่ะ
นี่นะครับกลัวโซ่ขาดนะครับแม่ๆอันนี้ก็เอาบรรย
ไม่ใช่แน่นี่
ากาศเอา อันนี้มาให้กับแม่ๆได้รับชมกันนะครับแม่ๆนี่ ที่จริงเราก็ไม่อยากมารบกวนพ่อใหญ่นะครับ แต่ว่า เรามาดูโซ่ด้วยนะครับแม่ๆครับ ดูโซ่ด้วยเพื่อความอันนี้นะครับ ความปลอดภัย ให้กับน้องช้างอื่นๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราผูกน้องช้างไว้แถวๆนี้4เชือกนะครับน้องดัมโบ้พี่น้ำแตงแล้วก็พี่ชัยมงคลนะครับแม่ๆ ถ้าโซ่ขาดขึ้นมา แล้วก็หลุดขึ้นมากลัวจะไปทำร้ายน้องช้างตัวอื่นๆ นะครับแม่ๆ ครับ เมื่อเช้านี้โอ้ กระโดดใส่ดัมโบ้นะครับ ดัมโบ้นี่ผมพยายามที่จะอ้อมนะครับ อ้อมพ่อใหญ่ทองคำไกลแล้วนะครับ แต่ว่าพ่อใหญ่ทองคำนี่กระโดดใส่เลยนะครับ เมื่อเช้านะครับ ดู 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 อุ้ย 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 ดูนะครับ อาการของพ่อใหญ่ทองคำนะครับแม่ๆ ครับ อันนี้ที่จริงไม่อยากมารบกวนหรอกนะครับ แต่ว่าแค่มาเช็คดูอาการนะครับ เช็คดูโซ่ด้วยนะครับแม่ๆ ครับ ผูกไว้หลักนี้นะครับ 3 วันแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากที่กลับมาจากงานของผู้ใหญ่เหมานะครับ กลับมาถึงที่ตรงนี้นะครับ อาการนี่มาเลยนะครับ พ่อใหญ่ทองคำของเรานะครับแม่ๆ ครับ ก็เอา <coughs> บรรยากาศนะครับ มาให้กับแม่ๆ ได้รับชมกันนะครับ ว่าอาการของพ่อใหญ่ทองคำตอนนี้เป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เอามาฝากให้กับแม่ๆ ได้รับชมกันนะครับ แม่ๆ ที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจแล้วก็ช่องของน้องดัมโบ้ให้ด้วยนะครับแม่ๆ ครับ ครับ คลิปนี้นะครับ ก็ไม่อยากรบกวนพ่อใหญ่ทองคำมากนะครับ ก็เอาบรรยากาศมาให้กับแม่ๆ ได้รับชมกันนะครับ ครับ คลิปนี้ก็พ่อควาญก็ต้องขอลาแม่ๆ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ